เหยียบต้าตายโคตรเท่พี่สิน
วันนี้พี่สินคดีเยอะพรุ่งนี้ห้ามขับรถเลยแบนเลยเนี่ย
ไม่ละคือแล้วปืนมันก็ไม่ได้หนักอะไรนะเว้ยแต่ต้องนอนยิง
เออต้องแล้วคือไม่ใช่ขยับไปอีกประมาณสามเก้าอ่ะมันก็ยังเห็นผีอยู่
ไม่แล้ว
มึงไม่ทำ
กด
มึงทำตรงที่คนเขาเดินกัน
ยิงมันได้ skill เยอะกว่านะพี่สินเยอะกว่านอน
stamina วิ่งไม่ไหวไงตอนแรก
แหมวิ่งไม่ไหวกูเริ่มไม่เชื่อแล้วว่าพี่สินกูเนี่ยยังไง
ต้องไปออกกำลังกายแล้วต้องเพิ่ม strength หน่อยละ
สะพานเคลียร์สะพานเคลียร์
สิน strength น้อยใช่เหรอ
สะพานเคลียร์แต่กูต้องเคลียร์คนในรถก่อน
ตีเราไม่น่าจะง่วงกันหรอวะดูแล้ววันเนี้ย
ง่วงเลยยังไม่ได้อาบน้ำ
สติไม่อยู่กันเนื้อกับตัวกันแล้ว
ใครทำตัวไม่ดีบอกเดี๋ยวกูกดเลขสามให้
ใครกดเลข
ไอคนไอคนนั่งหลังเนี่ยเหรอ
เออ
คนนั่งหลังใช่ไหม
ตั้งแต่ขับไปจนจะชนกำแพงบ้านมาแล้วเนี่ย
สินสินชนต้าจนสมองเสื่อมไปแล้วมั้งน่ะแบบเกิดยัน <laughs> ไปเกิด shelter อย่างงี้
เศร้าที่หายน้อง
เออไปเกิดเจเดลเตอร์เฉยเลยผมว่าผมไม่น่าผิดพลาดนะ
เออไปกดยันเมนูอีกอะคิดดูดิ
ไป
เสื่อมหมดแล้ว
เฉยประเด็นอ่ะ
นอน
ไม่แล้ว
ไอ้เหี้ย
แล้วอุตส่าห์หล่อแบบยิงยิงเกือบหมด
เออไม่ได้คิดแล้ว
ยิงเขายิงเขาหมดที่อ่ะไอ้เหี้ยมาโดนพวกชนกันเองตาย
เออ
เออแล้วก็เสีย fame point ไปแปดสิบ
โอ้โห
เพื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยตอนนี้ผมจะได้นอนไวใช่ป่ะแล้วพรุ่งนี้ไปทำงานเช้าเออจะได้เก็บยอดทำยอดหน่อยวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นสายโอ้เสียวอ่ะ
หมดแล้วพี่สินโอ้
มอไซค์ถึงบ้านแล้วมั้งน่ะ
ยัง
พอตื่นสายทำไงตอนคืนนอนไม่หลับอีกพอกลับมาจากทำงาน โอ้
ถือว่านี่ต้าถือว่าชดใช้มอไซค์ที่ทำระเบิดไป
โอ้พี่มอไซค์มันไม่ได้อันนี้เกี่ยวกับพี่เลยจริงๆผมว่ามันไม่ได้มีอะไรกับพี่มากแล้วอะไร
โอ้เดี๋ยวก่อนแล้วพี่สินมาเคลียร์ของผมก่อนที่ที่ทำให้ผมต้องตายเนี่ยพี่ตอนนี้
อันนั้นพี่ไม่ได้ยิงเติ้ล
แต่มึงแต่มึงขับรถติดหินไง
ติดอ่ะ
ถนนตะก้องขวางมึงก็ไปติดหินก้อนเท่าหัวนม
คือแบบ
เห็นน่ะ
จริงนะเว้ย
หินตรงสะพานแบบก็เล็กๆอ่ะ
คือ
โบนหิมะมันแบบไม่ค่อนข้างจะวิ่งง่ายนะแบบ
ใช่
มันเห็นก้อนหินชัด
ตรงที่ทางมันมันขาวมากเลยตั้งนานแล้วแล้วก็แบบหินมันแบบก้อนเดียวอยู่ตรงแบบ เล็กๆอ่ะเหมือนเป็นสิวอ่ะ
เหินขึ้นไปเฉย
ต่อไปนี่ต่อไปนี้ต่อไปนี้จะอั้นขี้แล้วอ่ะแบบ
ตอนอยู่ในอุโมงค์ เอ สาม อ่ะพี่สินเขา test test นี่เว้ย test เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง การแลนเขาอ่ะ test test จากไอ้เนี่ยแต่แต่อยู่ในบ้านนะ test จากฝั่งบ่อน้ำอ่ะไอ้เหี้ยผมอยู่ปลายอุโมงค์อีกฝั่งนึงอ่ะเขาบอกว่า test ปืนไอ้เหี้ยยิงมาโดนกูเฉยเลย
คดีเยอะเราเนี่ย
บอกว่าปืนมันลั่นปืนมันลั่น
เลดเลดข้างหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่นะ
คนขับ
เปลี่ยนคนขับนะจองตัวไปเลยนะ
รู้ว่า
งงว่าไอ้เหี้ยอยู่อยู่เลือดไหลไอ้สัตว์งง
ออกยังไม่พ้นแซดหนึ่งต้องซ่อมแล้วอ่ะเมื่อกี้
ไปขี้ไปขี้มาแบบสบายใจกลับมากูอ้าวทำไมพี่พัดโทรหากูว่าพอกูฮัลโหลโป้งอ้าวกูอะไรกูไปขี้
เติ้ลแล้วคือกูอ่ะกูบอกว่าเออกูโทรอยู่แป๊บนึงกูโทรอยู่แป๊บนึงแล้วคือเสียงเสียงลิงโทนมึงอ่ะมันก็ดังเข้าไมค์มึงนะเว้ย
แต่พี่นุ่นก็บอกว่ายิงเลยยิง
เลยยิงเลยเพราะอีนุ่นก็จะตายเหมือนกัน
คือคือก็คือทางนี้ก็ปวดขี้อะคือกูไปขี้เออเห็นรถมันรถมันดีๆ
อีนุ่นก็จะตายค่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ได้ใส่ชุด
ก็จะเอาชุดเติ้ลไงก็เลยบอกว่ายิงเลยยิงเลยยิงเลย
พี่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 อ๋อไปนู่นเหรอ
คือมันช็อกตรงที่ว่าคือตอนนั้นอ่ะคือเราก็อยู่คนขับก็เออเราก็อยู่กับคนขับแล้วเออก็ก็ไว้ใจแล้วอ่ะเราก็ไว้ใจเขาแล้วล่ะมันไม่น่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็ไปขี้แบบสบายใจกลับมาโอ้โห
เออเราเราเจอรถคันนั้นยังอ่ะเอิร์ธ
คันไหน
รถกระบะรถกระบะ
ยังไม่เจอเลย
เออน่าอยู่ใน safe zone นี่แหละ
ไปเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวรีวิวโชเฟอร์หน่อยคันนู้นเป็นไงบ้างครับคนนั่งรู้สึกไงบ้างครับ
กระบะดอมมาต้าวันนี้เจอกระบะดอมมันมาเรียบร้อย
หลวงพี่โชเฟอร์คันนี้เป็นไงบ้างพี่
เออ นั่งหลับได้เลยอ่ะ
ทำไมเออ
เออแต่ถ้าเกิดโชเฟอร์ชื่อฮาปีแต่หลวงพี่
โอ้โห
ตาสว่างเลยอ่ะ
หัวนี่โขกแล้วโขกอีกอ่ะ
ยังไงวะยังไงวะคันนั้นเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ย
เออ
แต่เราต้องมาทำขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วอ่ะแต่
ได้หลวงพี่ผมจะให้
ผมไปฝึกขับรถให้เป็น advance ดีกว่ารู้สึกแล้ว medium คงอยู่ได้ไม่นานต้องรีบ
เอาเมื่อกี้มันเป็นที่ safe zone ทำไมมันมาห้าวอยู่ข้างนอก safe zone อ่ะ
เฮ้ยมีมีใคร
โซนโซนบนไงฟาร์มฟาร์มแล้วก็เอาของมาขายเราไง
มีใครจะตัดผีระเบิดป่ะนะอะไรนะแววเมื่อกี้ผ่านบังเกอร์เลย
มันบอกว่าตีพวกคุณแม่งโหดชิบหายเลย
ธรรมดาน้องธรรมดาน้องนี่ไม่ได้ raid บ้านนะ
มันไปแอบดูตอนที่เราไปยิงเทเลทับบี้ด้วยมันบอกว่าโคตรโหดเลยอะไรเงี้ยแบบแม่งแบบอัดยับเลยอะไรเงี้ย
เหี้ยสมัครแม่งโดนเองไอ้สัตว์
รู้เลยรู้เรื่อง
แล้วมันมาแอบดูได้ไงเจ๊
ก็มันอยู่ตรงแถวนั้น
ก็มันเป็นคนบอกจุดนั้น
ใช่แล้ว
ที่รู้เพราะมันเป็นคนบอก
แล้วมันก็น่าจะมาซุ่มเพราะพี่พี่นุ่นถามมัน
ใช่คือมันอ่ะคือมันอยากให้เรา
นอนดูเหรอ
มันอยากให้เรา raid บ้านสองหลังนั้นให้ให้หน่อยเพราะว่ามันอยากฟาร์มตรงนั้นแล้วมันฟาร์มไม่ได้
ประตูไหนล่ะ
ฝั่งสุดทาง
แล้วมันมาเห็นแล้วยิงได้ไง
ไอเออ
เพราะว่ามันมองยากมากเลยนะ
มึงลืมมารับกูปะเนี่ย
สมสมมติว่าเจ๊สมมติว่า
เออว่า
อีกที่หนึ่งยิงอยู่
ไอ้ต้าบาย
กูอยู่ บี หนึ่งเนี่ย
มึงไปรับเลยกูไม่รู้กูไม่เกี่ยวกูไปแล้ว
นัดกูไว้เนี่ยว่าตรงหมู่บ้าน
มึงนัดกูไว้
หมู่บ้านเนี่ย
อะไรกันผมวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ สรุปเติ้ลโดนทิ้งเหรอ
โอ้ย
ผมโดนทิ้งอยู่ที่หมู่บ้านไหนก็ไม่รู้พี่คือ ไอ้เหี้ยกูก็เอ้า
เข้าใจเลยอ่ะเติ้ลหลวงพี่เข้าใจเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยคือกูแบบ กูกูกูไอ้เหี้ยต้าบอกว่าพี่เอางี้ผมเล่าเหตุการณ์ไทม์ไลน์ก่อนผมอยู่ บี หนึ่งนำแพทหนึ่ง ผมก็บอกทุกคนว่าเออมารับผมหน่อยไอ้ต้าอาสาพี่เติ้ลพี่เติ้ลมาเลยตรงหมู่บ้านตรงข้างๆเนี่ยปั๊มน้ำมันกูก็วิ่งขึ้นมาด้วยความเหนื่อยยาก แล้วกูก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆแล้วกูย้ำไปทีนึงว่าเอ้ยไอ้ต้ามารับเออรู้แล้วพี่รู้แล้วพี่โอเคมึงรู้กูละกูก็ฟาร์มของแล้วไอเอิร์ธบอกว่าพี่เติ้ลเตรียมเปิดประตูกูก็งงกูจะเปิดประตูตรงไหนได้วะกูก็อยู่กูตรงนี้ กูเลยถามเอิร์ธตรงไหนวะเอิร์ธบอกว่า ฝั่งอีอีอะไรกูอยู่หมู่บ้านอีหนึ่งอยู่เลย กูอยู่ไหน กูอยู่นี่ มึง ก็คือกูก็ไม่กล้าคือกูก็กลัวน้องว่าเออน้องไม่ได้รำคาญกูกูไม่พูดเยอะกูเตือนมันสองรอบแล้วมันบอกมันรู้มันรู้กูโอเคโอเค จนกูมีแตงโมอยู่สองลูกในมือเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
กูมีปืนหมดแล้วเนี่ย
กู
แล้วเมื่อกี้ผมแบบผมผมก็บอกบอกบอก
ไอ้ต้ามึงจะขับรถเข้าบ้านทำไมมึงวางกล่องแล้วมึงขับไปรับไอ้เติ้ลเลยเฮ้ยโอ้โหพี่ โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยว
กูอยู่กู
กูว่า
หลวงพี่กูว่าหลวงพี่ต้องไปนอนแล้ว
หลวงพี่ต้องไปนอนแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะพัดอันเนี้ยต้องมีคลิปว่ะ
มีอยู่แล้วอันเนี้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกู เออสัตว์เอ้ย
เหี้ย
กูเอาแตงโมมาทับคือกูก็เก็บแตงโม
ปวดกรามเลยเหี้ย
ต้า
ไม่งอ่ะพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาของออกให้
ไหน
อ่ะแล้วเติ้ลมีของเหรอถ้าไม่มีก็บิดหัวไปเลย
มีดิพี่แตงโมอาหารเต็มเลยพี่
เน่
คือ
โอ้ยสบายมากแตงโมเดี๋ยวปลูกสองวันก็ขึ้น
ไม่กูบล็อกกูก็มีคือ
กูดูบล็อกเลทมาเป็นสิบกล่อง
อ่ะเติ้ลไอ้ต้าต้าอ่ะรถส้มเลยว่างแล้วพี่เคลียร์ของกันแล้ว
โอเคพี่
เดี๋ยวเปิดประตูให้ไป
โอเคโอเคโอเค
กูน้ำตาไหลเลยกู
เราต้องรับผิดชอบในคำพูดของเราหน่อย
อ่ะเปิดประตูให้ออกไป
โอเคโอเคโอเคพี่
กูกูเศร้าเลย
บอกมือไปเขาหน่อยบอกมือบอกมือบอกมือให้เขาหน่อยเร็วบอกมือให้เขาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยมึงขับเข้าไปได้ไงเฮ้ยขับไปไหนเฮ้ย
พี่เติ้ล
อะ
ผมพูดอะไรอย่างนะ
ว่า
ผมขอโทษ
ขับไปไหนเฮ้ยจิมิโก้เฮ้ย
ไปไหน
จิมิโก้มึง
ก็ต้องเก็บรถนี่ถึงวันเลยก็ต้องเก็บดี
กินอะไรอ่ะ
เก็บรถไรไปรับไอ้เติ้ล
มารับกูก่อนเลย
มีอะไรอีกพี่
กินมะม่วง
มีอะไรอีก
กินแตง